เอเอเบเอเอเนเเเนเทํายังไงให้มนมีจัดการยังไงอ้นามีจัดการยังไงอไหอุ้งเอเอเบเอเอเนเเเนเทํายังไงให้มันมีจัดการยังไงอ้ามีจัการยังไงอันไหอุ้งอ